สำหรับใครที่อัปเดต iOS เป็น 14 แล้วนะครับ เขาบอกว่าเวลากด tap ด้านหลังเนี่ย แล้วมันจะสามารถแคปหน้าจอได้ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการตั้งค่าแบบง่ายๆ เร็วๆ เลยนะครับผมไปกันเลย 30 วัน 30 คลิป challenge ตัวเองทำวิดีโอลง YouTube ทุกวันจะเป็นไปได้หรือไม่ติดตามกันเลยครับ เริ่มแรกเลยนะครับ เปิด iPhone ขึ้นมาครับ ไปที่ Setting นะครับผมหรือตั้งค่า จากนั้นก็ทำการ search คำว่า Back Tap นะครับ จะเห็นตัวที่ค้นหาออกมาตัวหนึ่งครับผมกดเข้าไปเลยครับ เมื่อกดเข้าไปเสร็จปุ๊บนะครับ สไลด์ลงมาด้านล่างครับ Back Tap จะอยู่ด้านล่าง คุณก็ทำการเปิด on เข้าไปนะครับผม ซึ่งตัว tap เนี่ยครับผมมันจะมี Double Tap กับ Triple Tap ก็คือกด 2 ครั้งจะให้ทำอะไร และกด 3 ครั้งให้ทำอะไร สมมุติถ้าเราจะไปตั้งตัว Double Tap นะครับผมก็คือกด 2 ครั้งเนี่ยจะให้ทำอะไร มันก็สามารถตั้งค่าได้ครับผมอย่างเช่นแบบเนี่ย App Switcher Control Center นะครับผมไป Home ไปล็อกหน้าจอหรือกด mute หรือกดอะไรก็ตามที แต่นี่ผมจะตั้งเป็นแบบ screenshot นะครับผมก็คือการแคปหน้าจอนั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้มันมีฟังก์ชันหลาย ๆ อย่างนะครับผมให้เราได้เลือกได้นะผมก็ลองไปเล่นดูกันแล้วกัน แล้วก็ตัว Triple เนี่ยผมตั้งไว้เป็น Home แล้วกันนะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับผมว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าผมกลับไปหน้าอันนี้ครับผมติ๊กเข้าไปนะครับผมปุ๊บลองดูนะครับปั๊บปั๊บ เห็นไหมครับมันจะแคปหน้าจอแล้วลอง 3 ครั้งดูนะครับผมเดี๋ยวผมลองเปิดเข้าFacebook แล้วกันนะโอเคไปFacebook ครับผมเดี๋ยวผมกด 3 ครั้งนะ ถ้ากด 3 ครั้งที่ผมตั้งไว้คือไปปุ่ม Home นะครับผม เห็นไหมครับ อันนี้เป็น trick ง่ายๆนะครับผมที่ทุกคนสามารถเอาไปลองใช้ได้สำหรับคนที่ใช้ iPhone แล้วก็อัปเดต iOS เป็น 14 แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจการทำคลิปให้ผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อนนะครับผมสวัสดีครับ